วัดนี้เป็นครั้งที่50ตรงกับวันที่29าธันวาคมพุทธศักรก 68, าช2 5ง8ขน้าพเจ้าินาวีรวิทย์เมธีพิสิทธ์ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมน์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์ยบูชาแด่องค์พระควบปติเทระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณนีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระร,พรัตนตรัยภูบาจารยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าไปสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบวสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจัก,กวาเลสุอัตราคชันตุเทวตาสัตตมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมกขัง สเคกาเมจรูเปคิริการตเตจะตลิเควิมาเนทีเปรัตเถจะคาเมตรุวะคาเนเกหะวัตุมีเขตเตภูุมาเจยันตุเทวาชาลัทราวิสมัยยัคขันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราวัจนางสาทวเมสุนันตุธัมมสวรรการโอยัมพตันตาธัมมสวนรการโอยัมพตันตาธัมมสวรรการโอยัมพตันตา บทสวดนมกการสิทธิคาถานโมตัส Dum สะพระควลโวรัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระควลโวรัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระควลโวรัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกริยาคาถานัตติเมสระนังอัญญพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัจาวัชเชนะโสวติเมโหตุสัพปทานัตติเมสระนังอัญญธรรมโธเมสระนังวรังเอเตนะสัจาวัชเชนะโสวติเมโหตุสัพปทา นัตติเมสรณังอัญยังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสพทาบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัธายาสัพพป,ปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาหนตุสภุปตวามหาการุณิโกนาโถ นิตายศภาปานินางปูเรตวาปารมีสภะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาหนตุสพุปปัตวามหากรุณิโกนาโถสุขายศภาปานินางปูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาหนตุสพุปปัตวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสเมยังพระขวาสักเกสุเววิหรติกปิลวัตุสิง มหาวนเนมหาตาพิกุสังเคนสติงปัญจมัตเตหิพิกุสเตหิสัพเเหวะอระหันเตหิทัศหิจโลกตะตาตุหิทเทว,วตาเยูุเยนสันนิปติตาหอนติพระขวันตังทัสนายพิกุสังคัญจะอัตโขจตุนางสุทาวาสกายิกานางทเทว,วานังเอตาทะโหสิอายังโขพระขวัสกเกสุเหรติกบปิโรตุสมิงมหาวนเนมหาตาพิกุสังเคนสติงปัญจมัตเตหิ พิขุสตหิสเสเ,เหิวอรหันเตหิทัทสหิเจโลกะทาตุหิเทวตาเยภุเยนสันนิปติตาโหติพระขวันตังทัศนายพิขุสังคันจะยานุนะไมยมปิเยนะพระขวาเตนุปสสังกเมยามะอุปสังกมิตาวาพระขวตัตโตสันติเกปเจกขาถาปเสยยมาติอาตโขตาเทวตาเสยยตาปินามะพระวาปุริโสสมะจิตตังวาพาหังภาษา,าระยภาษาลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวเมวะ สุทธาวาสิสุเทเวสุอันตรหิตาภควัตโตปุรโตปาตุกังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังติตาโขอเอกาเทวตาภควตัวตโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิมหาสัมโย ο. มหาสัมโย ο. ปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหาอิมังธรรมสัมยังทักขิตาย,ยวะ อ布拉ที่จตสังคันติอตโคอปราเทวตาพระคัมภตสันติเกอีมังคทังอภาสิตัดระพิขโวสมาถ้าหังสุจจิตตังอัตโนชุกมัสกังสุสารถีวะเนตานิฆาเหตวาอินทริยานิรักขันติปันธิตาติอตโคอปราเทวตาพระคัมภตสันติเกอีมังคทังอภาสิเฉตวาขีรังเฉตวาปาลีคังอินทขีรังโอหัจมะเมชา เตจะรันติสุทธาวิมาราจขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอัปราเทวตาพระวโตสันติเกอีมาคาทังอภาสิกเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนาเตฆะมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขพระวาปิกูวันเตสิเยภูเยนะพิกเวทะสุโรกะทาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาหนติ ตถาคตังทัศนายะพิคุสังคันจะเยปิเตวิขเวอเหสุงอติตมัทฐานังอรหันตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพะคกวันตานังเอตาปรามายเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตวิขเวพระวิสันติอนาคตมัทฐานังอรหันตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพะคกวันตานังเอตาปรามายเยวะเทวตาสันนิปฏิตาพระวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิวิขเว เทวกายานังนามามิกิตายิสามิพิขเวเทวกายานังนามามิเทศิสามิพิขเวเทวกายานังนามามิตังสุนารถาสาตุกังมรรสิกรโธถภาสิสามิติเอวังพันเตติโคเตปิกูปะขวโตปัจจโสสุงปะขวะเอตตะทวโจะสีโลกัมนนกัสมิยัตถภูมาตตัสสิตาเยสิตาคิริขภลังพหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวัสลีนารโะมังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนาสาสุทธาวิปัสนานานวิลา อิโยปัญจสตยัตวาวณีกปิอวัทเวตตวมันติสัทธาสาวเกศาสนรลเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถิคโวเตจะอัตตปะมกรุงสุตวพปัสสะสสนังเตสัมปาตุระหุยาหนังอมนุสานัสสนังอเปเกสตะมัทคุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอามนุสานะมัทสงอเปเกนันตะมัทคุงทิสาสภาพุตตาอหง ตัณจะสพังอภิญญายะวะวะกิจวานะจักุมาอรรตัวมัตยิสถาสาวะเกศสา,สาเสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภาิกโวเยวหังกิตยิสามิกิราหิอนุปปัสสัสตัสสหัสสาวยาขาปุมากปิละวัถวาอตวิติมันโตชุติบรรตวันบนระตยะสสินโนโมทะมานาภิกามุงพิกูนางสม,มิติงวะนัง ชาสหัสสาเหมวตายคขานานตะวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสสิโนโมทะมานาพิกามงพิคุณางสมิติวะนังสาตาคิลาติสหัสสายขานานตะวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสสิโนโมทะมานาพิกามงพิคุณางสมิติวะนังอิเจเตโสละสหัสสายคขานานตะวนิโนอิติมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาพิกามุงพิคุนางเสมิติงวะนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาพิกามุงพิคุนางเสมิติงวะนังกลุ่มพิโรราชาคหิโกเวปุลรสานิเวสนังพิโยนังสตาสหัสสังยะขานังไปยุรุปาสติกลุ่มพิโรราชาคหิโกโซปาคเสมิติงวะนังปุริมันจะที่สังราชาทัตตันรัตโธภาษาสติ กันทัพพานังอธิปติมาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสะผ้าโวอินทมานามัพพาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสิโนโมทะมานาปิกามงพิคูนางสมิดติงวะหนังทักขีนันจะที่สังราชาวิรุโหตัปปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสะผ้าโวอินทะมานามัพพาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสิโน โมทัมนาพิกาโงพิคุณนาเซมิติงวะนังปัชฉิมันจะที่สังราชาวิรูปโคปัสสะสตินาคานังอธิปฏิมาราชายะสัสิโสปุตตาปิตัสสะผ้าโวอินทามนามาภราอิติมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทัมนาพิกาโงพิคุณนาเซมิติงวะนังอุตตรันจัที่สังราชาวิรูปโคอุตตรันจัที่สังราชากุเวโรตปัสสะสติยะคานังอธิปฏิมาราชายะสัสิโส บุตรปิตัสะภาโวอินทามนานาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะบันโตยัสส์ศีโนโมทามนาพิกาโมพิขุนังเสมิติงวังปุริมาทิสังตตารัตโถทกีเนนะวิรุฬโกปติเมนะวิรูปโคกุเวโรตรังทิสังจตารโลเตมาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธลามนาทางสุวรรณกปิละวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาภูวันจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิปุจะวิปโตสหจัทโนกามเสตโถจัก กิน,กขน,นุขันธุนิคันธุจะปานาโทโอปมัมโยจะเทวสุตโตจะมาตาลิจิตเะเสโนโจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโคเจวะติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพ,พาสหราชุพิโมทามานาพิกามงพิกุนาสมิตติวันังอาทากูนาภาษานาคาเวสาลา,าสหตจากากัามพระรัตตระอาคูปายาคาสหยาติพิ ยามุนาทตาลัทธาจะอาคูนาคายาสิโนเอราวันโนมหานโคโซปาคาเสมิติงวนังเยนาคราเชสหสสารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธาจักคูเวหายาสาเตวะนามััปปตาจิตราสุปนาอิติเตสะนามังอภพิยันตานาคราชาณมาสิสุปนตโตเขมมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิปวะยันตานาคาสุปนาสัลนมกังสุพุทังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา พาตาโรวาสวัสเตเตอที่มันโตเยสสินโนกาลกัญชามาพิสมาอสุราธานาวีคาษาเวปจ,จิตติสุจิติจปหาราโทนมมจีสหสตัญจัภริปุตตานังสเพเวโรจานามกาสันหิตวะพลิงเสนางราหุพัทธมุปาขมุงสัมโยธานิพันเตภิกูนางเสมิติงว่านังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจเยสสสาสหะเมตตา,ากรุณากกยิกา อาคูเทวายัาสาสิโนทศเ,เตทศสัา h า,า,ายาสาเพนานัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนักว,ว,วันโนะตยาสาสิโนโมามามนาภิกษามงภิกขุนังสิมิตติงวะนางังเวนทูจะเทวาสาหะรีจะอสมาจะทุเวยมาจทะทัศูปนิสาเทวาจันทะมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรคิตานักขาตานิปุรคิตาวาอาคูมัทวะลาหกา วสุนังวสโวเศโทสกโกปาคาปุรินทโทเทเสเตทะสะทากายาสเพานานัตตะวันนิโนอิทิมโตชุติมโตว,วันนวันโตยัสสิโนโมทันมานาพิกามุงพิกุนาสิมิติงวะนังอาทาภูสหภูเทวาชาลามคิสิขาลิวะอริตกาจะโรชาจะอุม,มาปุพบนิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะาอจุตตาจะอเนชกาสุเรยะรุจิลาอาคูอาคูวา,าสวะเนสิโน เทเตทถสตากายาสเพนานัตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสินโนโมทัมานาพิกามุพิคุนางเสมิติงวะนังสัมมานามหาสัมมานามนุสามนุสุตมาคิทาปทุสิกาอากูอาภูมโนปทุสิกาอัถาคูหารโยเทวาเยจโรหิตาวสิโนปารคามาปารคาอาคูเทวายัสสิโนเทเสตทถสตากายาสเพนานัตะวานิโน อิทิมันโตชุติบันโตวันะวันโตเยสสิโนโมทมานาพิกามุงพิกูนางเสมิติงวังสุกาคารุมหาอรุณาอาคูเวคะนสสาสหะโอทาตะขยยหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสธามัตาหารักชามิสกาจะยสสิโนทันยังอาคาปัชุนโนโยทิสาพิวัติธัตเสตทัตตากายาสเพนานตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตเยสสิโนโมทมานาพิกามุง พิคุนางเสมิติงวานังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจะยัสสิโนสัมพิตการามาเสธาโชตินามาจะอาสวานิมานารติโนอาคูอัตาคูประเนมิตาทศเตเตทัศตา,ากายาสัพเพนานัตตะวนิโนอิติมันโตชุติมันโตว,ว,านาวันะวันโตยัสสิโนโมทัมานาภิการมุพิคุนงังเสมิติงวะนังสัตเทเตเทวะนิกายาสัพเพนานัตตะวนิโนนามันวะเยนะอคันาาชุงเยจันเยสติสาสหะ ปวุทะชาติมัคคีลังโอคาตินนามะนาสวังทะเคมโมคาตรางนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรม,าาปามัตโตจะปุตัยทิวตโตสหะสันนังกุมาโรโอติโสจะโสปาคาสมิติงวะนังสหัสสะพ,พรหมะโรกานังมาพรหมา,พ,มาพิติตติอุปะป,ะปันโนชุติมันโตพิสมากายโยเยสสิโสทเสถะอิสระอาคูปเจกวัสวัติโนเตสันจะมัชโตอาคาหายโตปริวาริโต เตจสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพพมกเกเมมาลเสนาภิกามิปัสสะก,กนาสะมันที่ยังเอทะกนาหทะพันทะราเคณพันทะมทุโสมาตตาปริวาเลทะมาวูมุจิทะโกจินังอิติตัตมาเสนโนกนาหเสนนงปเปสยิปานินาตะละมาหจจสรังกตาวานะเพระวังยถา,าปวุสโกเมโคทานายัญโตวสวิจุโก,โกตถา,าโสปจุถาวติกสังกุโตอสศัย,ยังวเสตันจสัพพังภิญญายาวะววคิตาวานะจักุมา ต,ตัวมัติยิสธาสาวเกศาสนระเ,รเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถพิฆวโวเตจตัตตปะมกรรงสุตวาพุทธศาสาสนังวีตะลาเคหิป,ปักกามมงในสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตาย,ยสัสสีโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชชเ,เนสุตาติ วสวดจุลชัยักปรกรณโมมีพุทธเตชะสารตนาตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสีเทวานารายะปรมีสุราสิทธิพรมาจินทาจะจตุโลกาัมพีรักกาสมุทาปูตุงคังคาจะสพพมะชัยักประสิทธิพระวันตุเตชัยักชัยักธรณิธรณีอุทธิอุทธีณทีาทีชัยยะชัยักคะคนละตนละนิสัยนิรายสายเสนเมรุราชผลนรชี ชยชยคัมภีร์โสมพีนาเคทนาคีปีสาจพุตกาลีชยะชยะทุนิมิตาโรคีชยะชยะสิงคีสุธาธานมุขชาชยะชยะวุณมุขสาตราชยะชยะจำปาที่นาคกุลคันทกชยะชยะขจฉคนนัตตุรงสุกระผู้ชงสีหพยขคทีปาชยะชยะวุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปูนสุทธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวิชัยยะชัยยะธรณีตะเลสะตาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารตินสะตาชัยยะชัยยะมังกรารัญญาภวเคชัยยะชัยยะรุณนยัคเเคชัยยะชัยยะลักษเเสสุรพุชเตชาชัยยะชัยยะคำเมธะคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัยชัยยะชัยยะปทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปเจกับพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมหสุโรฮาโรฮลินเทวาชัยยะชัยยะพรมาสุรัคโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณทโกวิรูปโขจันทิมารวิอ ja ินโทจจเวนตโยจะกุเวโลวรุโนปิจักคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทัตตัลตโกอัฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโยอิสิโนสาวกาศภาชัยยะปลาโมพระวันตุเตชัยยะธโมจะสังโขจะทัศปาโรจะชัยยะกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสธีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคะลังชัยโยปิพุทธะสิริมัโตอายังมารัชจาปาปิมัโตปราชโยุโคสยามโพธิมันเทปโมติตาชัยยะตถาพรมะคะนามิเสีโนชัยโยปิพุทธะสิริมัโตอายังมารัชจาปาปิมัโตปราชโยุโคสยามโพธิมันเทปโมติตาชัยยะตถาอินทะคะนามิเฮสีโน ชยโยปิพ ah. ad ad ุทธะสิริมัโตอายังมารสะจปาปิมัโตปราชโยอุโคสยามโพธิมเทปโมติตาชัยยะตถาเทวคณาเมหิสโนชัยโยปิพุทธะสิริมัโตอายังมารสะจปาปิมัโตปราชโยุโคสยามโพธิมเทปโมติตาชัยยะตถาสุพันนคณาเมหิสโนชัยโยปิพุทธะสิริมัโตอายังมารสะจปาปิมัโตปราชโย อุโคโสยามโพธิมันเทปโมติตาชยตัตถานาคาขณามเมหีสีโนชยโยปิพุทธัสิริมตโตอายังมรสะจปาปิมตโตปราชยโยอ,อุโคโสยามโพธิมันเทปโมติตาชยตัตถาสัพรมมคนา,คา,นามเมหสีโนชยานโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชยโยโหหิชยสุชยมังคะเลอป,ปราชิตปันลังเกศีเสปทวิปโปคะเล อาพิเศษเกัพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนักขตังสุมางคังสุปะพาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหโตจัสุยิถางประมจาริสุปัตถกีนังกายกรรมังวาจากรรมังปัทถคีนังปัตถกีนังมโนกรรมังปณิทีเตปัตถกีนาปัตถคีนานิกตวานะระพันตเตปัตกินเนเตอัตทรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหตสหัสเพหิยาติพิ สุนันตุโตโตเยเทวะอสมิงฐาเนอธิคตาตีคายุกาสถานโหตุสุขิตาโหตุสัพพธาลักขันตุสัพพสตานังลักขันตุชีนกศาสนางยากาจิปัฒนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรถายุตกาเลปะวะสันตุวสังวสาวราหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรตุจะปัจจะสัพพธากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยถารหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมัมไย,ยังพักวาสาวัตติยังวิหาราติเชตวเนอานากะปินทิกัสอาราเมตะตะโคพักวาภิคูวมันเตสิพิกขโวติพระทันเตติเตภิคูพักวัตโตปจัสมุสุงพักวาเอตัะทโวจะอุปาทาวาภิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาถาตุธรรมกจิตตาธรรมนิยามตาสเพสังคาราอานิจจติ ตังตถาคตโอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตเปติวิวะรติวิภาชติอุตตานิกรโรติสัพเพสังคาราอนิจจติอุปาทาวาพิกเวตถาคตานางอนุปาทาวาตถาคตานางทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังคาราทุกขาติตังตถาคตโอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกรโติสัเพสังคาราทุกขาติอุปปาทาวาภิกเวตถาคาตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตตาวสาธาตุธรรมะิตตาธรรมนิยามตาสเพธรรมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกรโติ สัพเพธมาอนัตติอิทธมังโจะพะควาอตตปพนาเพพาตพิภูพะควโตภาสีตังอภินันทุนติบทสวดพระเทกร,รัตคา,าถาอติตังนานวาขเมยยะนปติังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยธะตีตามปะฮีนันตังอปตันจะอนาคตัง สิเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจโยธรรมตัทธัตถาวิปัสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิทามนุปรรหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจมแจ้งไม่งอนงานคลอนแคลนเขาควรพ่อพูนอาการเช่นนั้นไว้อจเชวกิจจะมาตัดปังโกชัญญามระนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ณหิโนสังขรันเตนะมหาเสนณมจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรต,ตะมะตันทิตังตังเวพระเทกรโตติสันโตอจิคเต,เตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียรทฐานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะ สังเวคปัจเวคณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่ที่อยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานัตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุกวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนวัสังมายามริตบพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง ว่าตะควรที่จะสังเวทอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอาเปตะวิญญาโนรันปราศจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาจอิเสสติจากนอนทับปะทะวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงขลังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อานิจจาวัตะสังคาราสังคารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวานิรุชันติคันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปะสมสุขโขค,ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสุจะมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเทวหังมริสามิเราก็จกตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตติเมเอตหาสังสยโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตาอย่างกิณจิอย่างกินจิกุสรังกรรมังสเพหิพัตเตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวาอสมิงธาในอธิกตาธิขายุกาสตาหนตุสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจนตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจนตุสเพยาติกาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจนตุ สพเอยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจันตุสพเพปิสาสพเพยากขาสภเเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจันตุสพเอาจาริยุปชัยยะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจันตุสพเณขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจันตุสพเเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจันตุสพเสามาตินังมิสมิชังตโว บทสวดบูชาหลวงปูท่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติปขวานะโมพธิสตัตโตคันติมายะอิติปควานะโมพธิสตัตโตคันติมายะอิติปควา,า,วาปฏิาาาทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสีนีทูเปคเขเรโพธิเะเรตหิงต,ห,งตหิงตาธรรมะทาเลนะพระวันตุปูชิตาสดถิงกรโนเตทะวิหารมันทะเล เทลาจะมัชฌานวกาจะพิกขโวสารามิกาฐานะปฏิอุปาสกา้ามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชลาผู้ชาเยปิจันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมะวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะโรตุสังขยังท้าตุจีลังสตังธรรมโมธรรมัทราจะปุกคลาสังโฆโหตุสมัคโวะอัธายะจะหิตายะจัก อัมเหรักขะตุสัทถโมสัเพปิธรรมะจาริโนวุฒิงสัมปปุเนยามะธรรมะอริยปเวทิเตปสันนาหนตุสัเพปิปานิโนสุพุทธศาเสนสามมาทารังประเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุตธิภาวายะสะตานังสมิทางเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมะณอาชาโนประชังรักขันตุสพัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาบทสงเทวดาทุกขปัตตาจานิทุขาพยาปตตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกาโหตุสภเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพตังปุญญสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสพสัมปติเศทษฐยาทานังททานตุสัทธายาสษีรังระขันตุสพทาภาวนาพิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตถาสุมังคระคาถาโหตุสพังสุมังคลรังระขันตุสพเทวตา สัพพุทธานุภาเวนะโสตีหนตุนิรันตรงโอตุสัพพังสุมังรลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสตีหนตุนิรันตรงโอตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะโสตีหนตุนิรันตรงสัพเพพุทธาพระปัติปัจเจกาณจะย่างพลังอรันตานันจะเตเชนะรคันพันธามิสัพโส สัพเพุทธาพระปตตาปเจกาันจะยังพระลังอรหันตานัจะเตชสเนละขันธามิสสพโสสัพเพุทธาพระปตตาปเจกาันจะยังพระลังอรหันตานัจะเตชสเนละขันธามิสพพโสสัพเพุทธาพระปตตาปเจกาันจะยังพระลังอรหันตานัจะเตชสนละขันธามิสพพโสสัพเพพุทธาพระปตตาปเจกาันจะยังพระลังอรหันตานัจะเตชสเนละขันธามิสสพโส สัพเพพุทธาภรัตาปเจกานจะอย่างลังอรหันตานจะเตเชนะรักข oh so. ันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรัตาปเจกานจะอย่างลังอรหันตานจะเตเชนะรักขันพันธามิส <|so|> ัพโสสัพเพพุทธาภรัตตาปเจกานจะอย่างลังอรหันตานจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรัตตาปเจกานจะอย่างลังอรหันตานจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าดยสวดสาธยาพระพุทธมนต์น,นี้ข้าพเจ้าขอเนบกล้าวอุทิศวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตภัพร,รมราชินีนาพระบรมราชชนนีพันปีอยู่หลวงผู้สเสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสรีมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมามาชีพอันชอบรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอใหได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาาสาธุการในบุญกศลน,นี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลได้จัดสร้างขึ้น ให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพประริษฐานุภาพอันศักดิธิ์อำน่วยผลให้เป็นสิริมงคลแก่คู่ครอบครองและบูชาทุประการเิอ